พบกับ Scoop ครับทางด้านนะครับตำรวจไซเบอร์เนี่ยได้มีการขยายผลรวบจีนเทานะครับที่มีเจ้าของรถเนี่ยมีการติดตั้งเครื่องส่งสัญญาณ SMS และก็มีการแนบลิงก์ปลอมนะครับนะก็ตะเวนเนี่ยไปทั่วกรุงนะครับแหมบางคนก็หลงเชื่อกดเข้าไปนะครับผลปรากฏว่าเงินในบัญชีหมดไปดูกับ Scoop ชุดนี้กันหน่อยครับเชิญครับ
เมื่อวันที่ 15 มกราคม 2568 ที่กองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี นำโดยพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์ พร้อมเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ร่วมแถลงข่าว สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ 9 มกราคม 2568 เจ้าหน้าที่ตำรวจไซเบอร์ในผนึกกำลังร่วมกับ AIS และกสทช. บุกรวบ2ผู้ต้องหาสัญชาติจีน พร้อมเครื่องส่ง SMS ปลอมในรถยนต์ Honda CR-V สีบรอนซ์ที่อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งภายในซอยนวลจันทร์ 60 หลังจากการสืบพบว่ามีการตระเวนขับส่ง SMS แนบลิงก์ดูดเงินในย่านรามอินทรา สุขุมวิท และฝั่งธนบุรี ต่อมาทางเจ้าหน้าที่ตำรวจไซเบอร์ได้ขยายผลการจับกุมโดยการย้อนรอยไปถึงผู้ขายรถยนต์ และผู้ขายรถยนต์คันดังกล่าวแจ้งว่าผู้ที่มาซื้อเป็นคนจีน
สืบเนื่องจากวันที่ 9 มกราคมนั้นได้มีการ จับกลุ่มคนจีน ขับรถตระเวน ส่งสัญญาณในลักษณะ False Base Station นะครับ การทำงานของ False Base Station ก็คือการที่ส่งสัญญาณ โดยเครื่องอุปกรณ์ที่จำลองขึ้นมาเหมือนเป็นสถานีของ AIS นะครับ มีการส่งวันหนึ่งเนี่ยได้ตกประมาณ 500,000 SMS นะครับคราวที่แล้วเนี่ยเราจับไป มีการส่งข้อความประมาณ 10 วัน ก็ตกประมาณ 5 ล้าน SMS คราวนี้ก็เหมือนกันนะครับ จับกุมผู้ต้องหาได้ 2 ราย พร้อมกับรถ CRV นะครับ แต่คราวนี้เป็นการขยายผล เมื่อวานนี้เองนะครับ เราได้มีการ จับกุมผู้ต้องหาชาวจีนได้อีก 1 ราย มีการซื้อรถนะครับ ซื้อรถ CRV คันนี้นะครับ จริงๆแล้วเขาใช้ชื่อปลอมนะครับ แต่ด้วยเทคนิคการสืบสวนของตำรวจนั้นทำให้เราทราบว่าจริงๆคือใครนะครับ ณ ขณะนี้เราได้มีการดำเนินการจับกุมตัวเพิ่มเติมอีก1รายนะครับ ซึ่งจะเข้าสู่กระบวนการขยายผลต่อไป ละเอียดจะขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้การสท.1พูดคุยกับพี่น้องสื่อมวลชนครับ
ราชการแทนผู้บังคับการสท1ครับในคดี False Base Station นะครับอย่างที่ทางท่านรองอรรถสิทธิ์ได้นำเรียนนะครับเป็นการปฏิบัติการของกองบังคับการ2สท1ร่วมกับสท3นะครับขยายผลสืบเนื่องจากการที่เราจับกุมชาวจีน2คนนะครับเมื่อวันที่9นะครับแล้วจากการตรวจสอบเนี่ยรถยนต์คันดังกล่าวเนี่ยที่นำเครื่อง False Base Station ไว้ที่หลังรถเนี่ยเป็นการซื้อจากเต็นท์รถแห่งหนึ่งนะครับโดยใช้พาสปอร์ตปลอมนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมีการขยายผลไปถึงผู้ขายด้วยว่ารู้หรือไม่อย่างไรนะครับแล้วก็ตรงนี้ฝากเตือนนะครับเต็นท์รถเนี่ยจะขายรถโดยเฉพาะให้กับชาวต่างประเทศนะครับพาสปอร์ตที่นำมาซื้อเนี่ยท่านตรวจสอบเบื้องต้นก่อนนะครับว่ามันเป็นจริงหรือไม่อย่างไรแล้วก็ดูพฤติการเขาด้วยประกอบกันนะครับทีนี้พอตัว ผู้ต้องหาเนี่ยได้รถมาแล้วนะครับ ก็นำมาให้กับ2คนที่จับเมื่อวันที่9เนี่ย นำไปตระเวนจอดตามจุดต่างๆนะครับซึ่งเป็นข้อความนะครับในลักษณะ SMS แล้วก็มีลิงก์แนบมานะครับซึ่งตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยเป็นลิงก์การพนันนะครับซึ่งตรงนี้เราจะตรวจสอบขยายผลอีกว่ามีส่วนเกี่ยวข้องอย่างไรหรือไม่นะครับซึ่งจากการสังเกตนะครับการจับกุมชายเมื่อวานเนี่ยเป็นชาวจีนเช่นกันนะครับได้ที่แถวอินทามระนะครับตอนนี้สอบปากคำอยู่ผ่านล่ามก็ยังให้การวกไปวนมาอยู่ในเบื้องต้นเนี่ยให้การปฏิเสธนะครับในเรื่องข้อหาที่เราแจ้งเนี่ยคือร่วมกันมีใช้นำเข้านะครับหรือ ค้าซึ่งเครื่องวิทยุคมนาคมโดยไม่รับอนุญาตนะครับร่วมกันจัดตั้งสถานีวิทยุคมนาคมโดยไม่รับอนุญาตนะครับร่วมกันใช้คลื่นความถี่ในการประกอบกิจการโทรคมนาคมโดยไม่รับอนุญาตซึ่งมีอัตราโทษจำคุกไม่เกิน5ปีปรับไม่เกิน 100,000 บาทตรงนี้เนี่ยเรามีการประสานร่วมกันกับทั้งกสทช.แล้วก็โอเปอเรเตอร์ค่ายโทรศัพท์ต่างๆนะครับซึ่งการใช้ False Base Station เนี่ยสร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนเป็นอย่างมากเนื่องจาก ตัว header นะครับหรือผู้ส่งข้อความเนี่ยครับ สามารถที่จะตั้งได้เพื่อเกิดความน่าเชื่อถือเช่นธนาคารค่ายโทรศัพท์นะครับแล้วก็ส่งข้อความตามมาพี่น้องประชาชนบางท่านอาจจะไม่ทราบว่าอันนี้มันจริงหรือไม่จริงนะครับตรงนี้ก็ฝากเตือนพี่น้องประชาชนเช่นกันว่าเมื่อท่านได้รับข้อความนะครับจาก อะไรก็แล้วแต่นะครับภาคเอกชนภาครัฐบาลที่มันขึ้นหัวเนี่ยครับจากผู้ส่งข้อความเนี่ยอย่าเพิ่งกดลิงก์ที่แนบมานะครับติดต่อไปที่ เจ้าของผู้ให้บริการเช่นถ้ามาจากธนาคารถ้าติดต่อธนาคารหรือว่ามีจริงหรือไม่อย่างไรอย่าเพิ่งกดนะครับเพราะว่าลิงก์ดังกล่าวเนี่ยมันแนบมาได้หลายแบบทั้งลิงก์ดูดเงินลิงก์การพนันลิงก์ดูดข้อมูลส่วนตัวนะครับเพราะฉะนั้น อย่าเพิ่งกดนะครับแม้ได้รับข้อความอะไรก็แล้วแต่นะครับซึ่งในส่วนของผู้ต้องหานะครับทั้ง3รายเนี่ยเราจะสืบสวนขยายผลเพราะว่าผู้ต้องหาที่จับเมื่อวานเนี่ยเราทราบมาว่าเข้าในเมืองมาเมืองไทยตั้งแต่ปี 58 นะครับใช้วีซ่านักท่องเที่ยวนะครับและอยู่ได้ยังไงตั้งหลายปีนะครับอันนี้เราก็ต้องตรวจสอบสืบสวนขยายผลรวมถึงผู้ที่มีความเกี่ยวข้องนะครับในทุกมิติก็ความคืบหน้าจะได้ดำเนินการแล้วก็จะนำเรียนพี่น้องสื่อมวลชนทราบต่อไปครับ